ทักทายสบายดีทุกคน พบกันตอนเที่ยงๆ พี่น้อง อันนี้กะคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งไก่ครับพี่น้อง มีลูกแล้วครับ มีทายาทแล้ว มาผสมพันธุ์ไก่พื้นเมืองครับ ไก่ป่าที่มาอยู่นำข้อยพี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง 5 เดือนนี้เกาไก่ได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้แห่ปานใดพี่น้อง ดีใจนะ มันคุ้นพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง ได้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ลูกอยู่จักตัวบ่ เจ็ดแปดตัวนี่แหละ ไปเอ้อสีดำหมดเลยพี่น้องเอ้ย เอ้อทั้งแม่หมด เอ้อทั้งไก่พื้นเมืองหมด อ้าย ลุ้นได้สีแดงก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ลุ้นคือไก่ป่าก็ได้ เพิ่น พี่น้อง เพิ่นอยู่พี่น้อง พี่น้อง <laughs> เข้าใกล้ได้อยู่น้อยหนึ่งพี่น้อง ว่าง 10 เมตรพี่น้อง แต่เข้าเกินกว่านี้ก็ไปพี่น้องเอ้ย มันเป็นสายพันธุ์ของเทือกเขาภูพานพี่น้องเอ้ย ไก่พันธุ์นี้พี่น้อง มันมีอยู่หลายสายพันธุ์ครับ ไก่ป่าแถวภูพานพี่น้องเอ้ย พันธุ์หนึ่งก็มีงอนน้อยพี่น้อง อันนี้ไก่พันธุ์งอนใหญ่นะ มันสิอยู่ชายขอบชายเขานะ ตามภูไฮ่ไปนาของชาวบ้าน มันสิลงมากินข้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> งามครับ ไก่สายพันธุ์นี้งามนะพี่น้องเอ้ย ถ้าสายพันธุ์ไก่ป่างอนน้อยๆนะ มันบ่อยากงามครับพี่น้อง สายพันธุ์นี้สีงามครับ ต่างขาวพี่น้องเอ้ย แข้งแดงครับพี่น้อง ใหญ่เต็มที่แล้ว แข้งที่มีสีแดงพี่น้องเอ้ย 5 เดือนพี่น้องเอ้ย เพิ่นเข้ามาอยู่นำนี่นะ 5 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนที่ 5 แล้วพี่น้อง เพิ่นมีทายาทอยู่สามรุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้รุ่นที่ 3 อันนี้ แต่เอ้อไก่พื้นเมือง บ่มีตัวสีแดงครับ แต่ก่อนๆนั้น มีสีแดงอยู่ แต่หมาจอกมากินพี่น้องเอ้ย มากินแต่ห้าหกตัวพี่น้อง เหลือสองตัว โอ้ย เสียดายพี่น้องเอ้ย อะ ผมกะพยายามสิเพาะพันธุ์ต่อไปพี่น้องเอ้ย มันมาอยู่นำแล้วกะโชคดีของผมนะครับ ต้อนรับปีใหม่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้การ ได้การพี่น้อง อ่ะ บ่มีหยังครับ คลิปนี้กะ ความสุขความเจริญเป็นของพี่น้องทุกคน สวัสดีครับ